ฟังธรรม วันพระใหญ่ บทตอนใต้แสงธรรมที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย
สาธุ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระใหญ่ วันอันประเสริฐ ที่เรามีโอกาสพร้อมใจกันมาฟังธรรม มาปฏิบัติธรรม และน้อมจิตให้สงบอยู่ในพระรัตนตรัย การที่เราได้รวมกันณวันนี้ มิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบุญวาสนาที่สั่งสมมา ขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ รับฟังธรรมะไปพร้อมๆกัน ความหมายของวันพระใหญ่ วันพระใหญ่ เช่น วันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา ถือเป็นวันที่พระพุทธศาสนามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น วันเช่นนี้คือโอกาสให้ชาวพุทธได้ระลึกถึงพระ พระธรรม พระสงฆ์ และปรับท่าทีชีวิตของตน เปรียบเหมือนวันแห่งการตรวจสอบจิตใจว่า เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ถูกต้องหรือยัง เหตุผลที่ต้องมาฟังธรรม การฟังธรรม คือการเติมอาหารใจ ร่างกายเรานั้นทุกวันต้องมีอาหารกิน ต้องมีน้ำดื่ม เพื่อประคองชีวิตให้อยู่ได้ หากวันใดไม่ได้กินข้าว เราก็อ่อนแรง เหนื่อยล้า ทำงานไม่ไหว ฉันใดก็ฉันนั้น จิตใจของเราก็ต้องการอาหาร คือธรรมะ หากใจไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้คิดธรรม ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ใจก็แห้งแล้ง อ่อนแอ ถูกกิเลสครอบงำร่าย เพราะฉะนั้น วันพระใหญ่เช่นนี้ จึงเป็นวันที่เรามาเติมพลังใจ เติมศรัทธา เติมความสว่างให้กับดวงจิต เมื่อเราฟังธรรม ใจเราก็จะอ่อนโยนลง ไม่แข็งกระด้าง ไม่หยาบกระด้าง ความทุกข์ทั้งหลายที่เคยใหญ่โตจะดูเล็กลง ความสุขเล็กๆ จะกลับกลายเป็นยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การฟังธรรมเป็นบุญอย่างยิ่ง เพราะการฟังธรรมนำไปสู่ความเข้าใจ ความเข้าใจนำไปสู่การปฏิบัติ และการปฏิบัตินำไปสู่ความพ้นทุกข์ วันพระใหญ่คือการหยุดพัก ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตเราทุกวันเต็มไปด้วยภาระ หน้าที่ การงาน การแข่งแย่งแข่งขัน จิตใจของเราจึงฟุ้งซ่าน กระสับกระส่าย ไม่มีที่พึ่งพิงที่แท้จริง วันพระใหญ่ คือวันที่ให้เราหยุดพัก หยุดวุ่นวาย หยุดดิ้นรน แล้วกลับมาดูใจของเรา เหมือนคนเดินทางไกล หากไม่หยุดพักเลย เดี๋ยวก็ล้มลงกลางทาง แต่ถ้าได้แวะพัก ดื่มน้ำ พักผ่อน ก็มีแรงเดินต่อ วันพระใหญ่จึงเปรียบเหมือนจุดพักของใจ ให้เราวางภาระ วางเรื่องราว วางความทุกข์ แล้วกลับมาตั้งหลักใหม่ การระลึกถึงพระพุทธเจ้า ในวันพระใหญ่เช่นนี้ เราควรน้อมจิตระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงสละราชสมบัติ ทิ้งความสุขสบายทั้งหลาย แสวงหาหนทางดับทุกข์ พระองค์ไม่ได้ทำเพื่อตนเอง แต่ทรงค้นพบความจริง เพื่อมอดแสงสว่างให้แก่ชาวโลก ให้มนุษย์ทุกคนรู้จักหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเราระลึกถึงพระองค์ ใจเราก็จะเกิดศรัทธา ความอ่อนโยน ความตั้งมั่นที่จะทำดีตามรอยพระพุทธเจ้า และนี่แหละ คือแรงบันดาลใจให้เราไม่ย่อท้อต่อปัญหา และดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง การฟังธรรมและการปฏิบัติ ฟังธรรมเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอ ต้องนำไปปฏิบัติด้วย เหมือนเราเรียนรู้ตำราการรักษาโรค แต่ไม่กินยา โรคก็ไม่หาย ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราฟังเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ฝึก ไม่ทำตาม ใจก็ไม่เปลี่ยน ธรรมะคือยาใจ ต้องฝึกต้องใช้จึงจะเห็นผล การฟังธรรมจึงเปรียบเหมือนการรู้ตำรายา แต่การปฏิบัติธรรมคือการลงมือรักษาใจตนเอง ศีล ฐานรากของชีวิต วันพระใหญ่ คือโอกาสสำรวจศีลของตนเอง ศีลคือรั้วกั้นไม่ให้เราหลงผิดทาง ศีลเปรียบเหมือนพื้นดินที่มั่นคง ที่เราสามารถปลูกต้นไม้แห่งสมาธิและปัญญาได้ ถ้าไม่มีศีล ใจจะกระสับกระส่าย ไม่มีที่ตั้ง สมาธิก็เกิดยาก ปัญญาก็ไม่เจริญ แต่เมื่อเรามีศีล ใจเราก็โปร่ง เบา สบาย เหมือนบ้านที่มีรั้วแข็งแรง ไม่ต้องกลัวอันตราย สมาธิคือความสงบแห่งใจ สมาธิคือการทำใจให้แน่วแน่ ไม่วอกแวก ไม่หวั่นไหว วันพระเราควรนั่งสมาธิ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ กำหนดลมหายใจ ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจสงบ เราจะเห็นสัจธรรมภายใน ว่าความสุข ความทุกข์ ล้วนเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดไป นี่คือความจริง ปัญญาคือแสงสว่างของชีวิต ปัญญาไม่ใช่ความรู้มากๆ แต่คือการเห็นตามจริง ความรู้มากแต่ไม่รู้จักใช้ ก็ต่างจากการแบกตำราไว้เฉยๆ ปัญญาที่แท้จริง ต้องเกิดจากการฟังธรรม คิดตาม และลงมือปฏิบัติ เมื่อมีปัญญา เราจะไม่หลงไปตามกิเลส ไม่ยึดติดในสิ่งไม่เที่ยง และไม่ทุกข์เกินความจริง วันพระกับการทำบุญ วันพระใหญ่ ญาติโยมทั้งหลาย นิยมทำบุญตักบาตร ฟังธรรม เจริญภาวนา แต่ขอให้เข้าใจว่า การทำบุญไม่ใช่แค่การใส่บาตรเท่านั้น การทำบุญที่แท้จริง คือการให้ใน3ประการ 1. ให้ด้วยวัตถุสิ่งของ 2. ให้ด้วยธรรมะ คำสอน คำปลอบใจ และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัย เพราะการให้อภัย คือบุญใหญ่ที่ทำให้ใจเราเบา และทำให้ชีวิตเบาสบายขึ้น ความหมายแท้จริงของบุญ บุญคือการชำระใจให้สะอาด บุญไม่ได้อยู่ไกลตัว เลยทุกการทำดี เล็กน้อยก็เป็นบุญทั้งสิ้น การพูดคำดีๆ เป็นบุญ การคิดในสิ่งดีๆ เป็นบุญ การช่วยเหลือคนเล็กน้อยก็เป็นบุญ ดังนั้น บุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย แต่อยู่ที่ใจที่คิดดีและการกระทำที่เป็นกุศล วันพระกับครอบครัว วันพระใหญ่ ควรเป็นวันที่เราหันกลับมาหาครอบครัว เพราะครอบครัวคือรากฐานของชีวิต การสอนธรรมะให้ลูกหลาน คือการมอบมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สมบัติ เพราะทรัพย์สมบัติใช้หมดไป แต่ธรรมะติดตัวไปตลอดชีวิต ครอบครัวที่มีธรรมะจะเป็นครอบครัวที่มั่นคงและอบอุ่น วันพระคือการสอนใจตนเอง ทุกครั้งที่วันพระมาถึง เราต้องถามใจว่า วันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง วันพระเปรียบเหมือนกระจกสะท้อนใจ ว่าเรายังมีความโกรธ ความโลภ ความหลงอยู่หรือไม่ ถ้าใจเรายังขุ่นมัว แสดงว่าเรายังต้องพัฒนาต่อ การรู้จักตรวจสอบตนเองนี่แหละ คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม อานิสงส์ของการฟังธรรมวันพระใหญ่ ผู้ที่ฟังธรรมวันพระใหญ่ ย่อมได้อานิสงส์หลายประการ 1. ใจสงบเย็น ไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญาเพิ่มพูน มองโลกอย่างเข้าใจ ศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เจริญงอกงาม บุญกุศลสั่งสมติดตามเราไปทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และที่สำคัญที่สุดคือเป็นทางสู่ความพ้นทุกข์ การละบาปในวันพระใหญ่ วันพระใหญ่ไม่ใช่แค่วันทำบุญเท่านั้น แต่ต้องเป็นวันละบาปด้วย เพราะถ้าเราทำบุญ แต่ยังทำบาป บุญก็ไม่ส่งผลเต็มที่ การละบาปคืออะไร คือการเว้นจากการพูดโกหก เว้นจากการเบียดเบียน เว้นจากการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าเราละได้ ใจเราก็จะสะอาดขึ้น การเจริญเมตตา วันพระใหญ่ควรตั้งใจแผ่เมตตา อธิษฐานให้ตนเอง ครอบครัว เพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงพ้นทุกข์ การแผ่เมตตาทำให้ใจเรากว้างใหญ่และอบอุ่น เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา ศัตรูก็กลายเป็นมิตร ความทุกข์ก็กลายเป็นเบา นี่คืออานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของเมตตา
การระลึกถึงความตาย วันพระใหญ่เป็นโอกาสดีที่เราจะระลึกถึงความไม่เที่ยง ทุกชีวิตต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ การระลึกถึงความตายไม่ใช่เรื่องเศร้า แต่เป็นการทำให้เรามีสติ เพราะเมื่อรู้ว่าเราต้องตาย เราจะไม่ประมาท จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล วันพระใหญ่จึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือโอกาสฝึกใจ ฝึกสติ ฝึกความดี ถ้าใช้วันพระอย่างถูกต้อง วันพระจะกลายเป็นวันเปลี่ยนชีวิตของเรา ข้อคิดฝากญาติโยม ญาติโยมทั้งหลาย ฟังธรรมแล้วอย่าเพียงแค่จำ แต่ให้นำไปปฏิบัติ ชีวิตที่มีธรรมะจะไม่หลงกับความสุขเพียงชั่วคราว แต่จะพบความสงบแท้จริง วันพระใหญ่จึงไม่ใช่แค่วันในปฏิทิน แต่คือวันเปลี่ยนชีวิต ถ้าเราใช้ให้ถูกต้อง บทสรุป ขอญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจรักษาศีล เจริญสมาธิ พัฒนาปัญญา ทำใจให้สงบเย็นในวันพระใหญ่ และในทุกๆวัน เพื่อความสุข ความเจริญ ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า
สาธ
ขอบุคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยกัน บทตอนใต้แสงธรรมยังมีเรื่องราวรอคุณอยู่ กดติดตามเพื่อรับฟังต่อ ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย